ตอนนี้เราถึงโซนศาลาเลี้ยงยีราฟแล้วนะครับ ป้าเดี๋ยวเราไปให้อาหารยีราฟกัน อ่าเบสเข้ามาเลยเข้ามาเลย โอ้โหยีราฟเยอะมาก โอ้โหมารอเลยครับมารอ จับหน่อยได้ไหมครับ <laughs> โอ้โหเยอะมากเลยอะยีราฟ เต็มเลยอะว้าไปเลย ไปเลย เบสพี่เขาไปเลย อ่าไม่เดินไม่เดินยื่นตรงนี้ อ่าเบสมาเบสมาเบสลองยื่น
เบสเดี๋ยวแม่เทสให้ก่อน อ่ะมาน้องมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แม่มาจับด้วยกันนี่มาแล้ว
<laughs> นี่มาแล้ว โอ้ยโอ้โหใกล้ชิดเลยอ่ะ
เบสนะ
<laughs> ขอชิ้นหนึ่งขอชิ้นหนึ่ง
ให้พ่ออ่ะ
อ่ะให้ให้ตัวนี้มั่งให้ตัวนี้มั่ง อึ๊บหืม
ข้างหลังพ่อตัวหนึ่ง
<laughs> อ่ะเบสเบสยื่นเบสยื่น
เบสยื่นเคยไม้หนังไม้หนังลูกไม้
<laughs> ลองดูลองดู <laughs> เบสกลัวครับเบสกลัว
กินไม้อะไรน่ะ
โอ้โห อุ้ยมากันเยอะเลยอ่ะ โหกินอร่อยจังเลยอ่ะยื่นเลยยื่นเลย โห ดูเขา มาตรงนี้กันเต็มเลยอ่ะ
ให้น้องให้น้องพอแล้วพอแล้วให้น้องมาก
<laughs> ให้ตัวนี้มั่ง
อ้าวหมดแล้ว
ยีราฟที่นี่เยอะมากเลยอ่ะ เรียกว่าใกล้ชิดเลยอ่ะ <laughs> จับได้เลยอ่ะโอ้เขาไม่ให้จับเขาไม่ให้จับ <laughs> โอ้ยอันนี้ใกล้กันแค่คืบเดียวเลยนะเนี่ย โอ้โหมาดูที่นี่ใกล้ชิดจริงๆครับ เต็มเลยครับ อืม
อ่ะคุณลองไปยืนดู
นี่เบนมายืนดู
ไม่มีอาหารเขาไม่มาลูก
นี่ ใช่เขาไม่มาหาแล้วอยู่ดูใกล้ๆได้ดูใกล้ๆได้ โซนนู้นโซนนู้นรถก็ยังเยอะอยู่เลยเป็นโซนสวนสัตว์เปิด โอ้โหยีราฟที่นี่เยอะมาก